กลับมาแล้วค่ะกับรายการเปิดดวงเฮงเฮงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะ
ทำไมต้องทำท่านี้ด้วยครับ
อ๋อ
มันดูแบบนะ
ให้มันดูแบบว่าเปิดจริงๆไงใช่แล้วค่ะเปิดอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องมีความสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ในรายการของเราด้วย
เปิดขึ้นมาใช่ไหมฮะโอเค ครับผม
ในเมื่อเป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะคะก็อย่าลืมนะคะส่งข้อความมาพูดคุยกันเยอะๆนะคะพิมพ์
ครับ
TC เว้นวรรคนะคะตามด้วยชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณแล้วก็ระบุอายุมานิดนึงเรื่องที่คุณอยากจะถามส่งมาที่ 4649000 ครั้งละ3บาทเท่านั้นหรือสำหรับใครที่อยากจะโฟนอินนะคะก็มาพูดคุยกันได้นะคะฝากเรื่องราวของคุณได้ที่หมายเลข 026893673 นะคะย้ำกันอีกทีนะคะ 026893673 นะคะอาจารย์กายก็รอตอบอยู่
ได้ครับเพราะถ้าเกิดว่าพิมพ์ไม่สะดวกหรือว่าอาจจะอายุมากแล้วหรือทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโทรมาได้เลยนะครับเบอร์ที่เราให้ไว้นะฮะนี่ก็มีโทรเข้ามาสอบถามเหมือนกัน
นะคะ โทรได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อย่างคุณยายน้อยนะครับผมโทรมาสอบถามว่างูเข้าบ้านเนี่ยแล้วยายตีตายไปแล้วก็ไปทำบุญมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาจจะรู้สึกแบบไม่สบายใจอะไรประมาณนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเห็นได้บอกว่าคุณยายไปทำบุญมาแล้วใช่ไหมครับก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งแต่วิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยครับการที่เราไปทำสัตว์ชนิดหนึ่งตายไปเนี่ยโดยเฉพาะงูนะฮะถ้ามันเข้าบ้านก็ต้องตีอยู่แล้วเนาะถ้าไม่ตายแล้วเราก็จะลำบากแทน
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ
วิธีดีที่สุดนะครับ1ไปปล่อยปลานะครับอีก12ตัวตามที่บอกเมื่อกี้เลย
อ๋อ 12ตัว
12ตัวตั้งจิตอุทิศบุญให้กับงูตัวที่เราได้ตีตายไปนี่แหละแล้วก็ปกติจะต้องมีบทพวกบทแผ่เมตตาอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ใช้บทแผ่เมตตาเนี่ยครับให้อุทิศให้อีกรอบหนึ่งรับรองว่าก็จะดีขึ้นนะครับไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน
ค่ะค่ะ แล้วถ้าสมมติว่างูมันอาฆาตพยาบาทเหรอคะอาจารย์
ถ้าไม่ใช่งูท้องจริงๆอย่างเช่นพวกงูเห่าหรืองูจงอางเนี่ยก็จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นลักษณะงูตัวอื่นที่มันเข้าบ้านพวกงูเขียวงูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
เราโดยเรื่องของธรรมชาติเราก็ต้องตีไม่งั้นเหมือนเข้ามาบ้านมาทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่าบาปไหมเป็นกรณีของบาปที่อาจจะไม่หนักมากเพราะว่าเจตนาเราไม่ได้ต้องการจะฆ่ามันหรือทำร้ายมันโดยตรงนะครับ
อืม ค่ะ คือเราก็ต้องปกป้องตัวเราเองเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผมแล้วเห็นมีคุณยายมีถามเรื่องโชคลาภด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโชคลาภจะเป็นอย่างไรคะ
เราแถมให้คุณยายหน่อยแล้วกันนะครับคุณยายน้อยนะครับ1 2โชคลาภนี่คืออะไรครับหวยหรือเปล่าครับ
ค่ะ น่าจะหรือเปล่าวัยนี้นะคะโชคลาภ
นะฮะ นะฮะ โชคลาภคุณยายน้อยนะครับได้ต้น Elder มามีเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป
ค่ะ
Justice 5 ดาบ Strength มีครับคุณยายครับได้เป็นไพ่ The Lady ใบสุดท้ายเลย The Lady หมายถึงโชคลาภลาภลอยเงินทองความสำเร็จนะครับโชคลาภที่ได้มานะครับ มีคำแนะนำนิดนึงก็คือว่า อย่าถ้ามีใครมาขัดมาขวางอะไรอย่าไปสนใจนะครับก็สมมุติถ้าเป็นกรณีเรื่องหวยก็ใครมาทักมาท้วงอะไรไม่ต้องสนใจ
อ๋อ
ไพ่บอกว่าจะไม่ได้เพราะความลังเลใจของเราเองเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ
เรื่องลาภลอยมีอาจจะแปลว่าได้โชคลาภจากเรื่องของบุตรบริวารก็ได้นะครับแต่ช่วงนี้มีโชคลาภแน่นอนไม่เกินอาทิตย์ไม่เกินเดือนนี้นะครับผม
โอ้โหเอางี้ดีกว่าคุณยายน้อย
คุณยายลองเอา ไปตีความดูครับตีงู
วันที่ <laughs> วันที่16กันยานะให้คุณยายส่ง SMS มาบอกเราด้วยว่าเล่นเลขอะไรนะ <laughs> ต่อไปค่ะอันนี้
ครับผม เมื่อกี้สายเป็นโฟนอินเหมือนกันใช่ไหมครับ
คนจีนแน่เลยนะคะ ทีมงานแบบว่าอ่านว่าไงดีอะเจปิงหรือจีปิงอะไรสักอย่างหนึ่งนะแซ่ชัยวัย 76 ปีโชคลาภถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าทีมงานบอกว่าคุณยายบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยเราก็เลยงงกันอยู่
แซ่ไทยนะครับ อ๋อโอเคได้เลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับเรื่องโชคลาภเช่นเดียวกันนะครับว่ามีมาบ้างหรือเปล่านะฮะจริงๆคนสูงอายุนะครับโดยหลักก็จะมีแค่เรื่องครอบครัวเรื่องโชคลาภเรื่องสุขภาพนี่แหละ
นะคะ ค่ะ อืมค่ะก็ตอนนี้ก็คุณยายก็วัย76ปีแล้ว นะคะ
ได้ตัวอะไรเนี่ยต้นพายต้นพายนะครับรบกวนฝากถือนิดนึงนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ข่าวดีซึ่งก็เหมาะพอดีเลยและเป็นไพ่ใบแรกด้วยนะครับได้เป็นภาพผู้หญิงถือเงินก้อนใหญ่เลย
ค่ะได้ค่ะดีค่ะ อื
มีโชคลาภแน่ๆเลยครับคุณยายเหมือนกันหรือเปล่าครับเนี่ยหรือคุณตา
ม ค่ะ อยู่บ้านใกล้กันหรือเปล่าคะเนี่ยนะ
<laughs> ถ้าตีความจากไพ่นะครับจะมีโชคลาภจากผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ใบที่2เนี่ยโชคลาภจากการเดินทางด้วยเป็นภาพคนกำลังขี่ม้านะครับต่อไปใบที่3เป็นไพ่แคนถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องคนสูงอายุนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันโอ้โหสุดยอดมากเลยช่วงนี้ควรจะไปไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะครับแล้วก็โดยภาพรวมถามถึงเรื่องโชคลาภมีแน่นอนครับมาจากผู้ใหญ่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเกณฑ์จะได้ถือเงินก้อนอาจจะมาจากผู้หญิงก็ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อนะคะแล้วก็
มีครับผมไม้ที่ได้ก็คือไม้เป็นแผนถึงเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆข่าวดีด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ มีคนที่เดินทางมาหาแล้วก็นำโชคลาภมาให้ด้วย
หรือไม่ก็เราเดินทางไปข้างนอกก็ได้โชคลาภก็ได้
ว้าวนะคะถือว่าเป็นดวงดีจริงๆเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะสวัสดีครับคุณสุรเชษฐ์บัวทองนะคะถามเรื่องรักเรื่องงานครับ
สุรเชษฐ์บัวทอง เรื่องรักเรื่องงาน
อันนี้ไม่ได้ระบุอายุมาไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผมแต่ถ้าระบุเราจะเจาะลึกให้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเองนะฮะเรื่องความรักเราเปิดให้ใบหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้แสดงว่าวัยรุ่นแน่เลยยังเรื่องความรักยังมาอันดับหนึ่งอยู่
ไม่แน่นะครับแม่ผม 40 กว่ายังเรื่องความรักเหมือนกันเลย
<laughs>
เรื่องความรักนะครับได้ไพ่ 1ถ้วยมาเลยกับไม้ต้นฮอทอน1ถ้วยหมายถึงการเริ่มต้นรักใหม่ๆครับมีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงระยะนี้นะครับเจอคนที่ถูกใจหรือถ้าเกิดมีคบกับใครอยู่ความสัมพันธ์ก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าดีขึ้นมากขึ้นมีการแต่งงานมีการมีบุตรอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่ได้เจอคนดีๆช่วงนี้แน่นอนครับผมไพ่สวยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็เรื่องงานล่ะคะของคุณสุรเชษฐ์
เรื่องการงาน สุรเชษฐ์นะครับเรื่องการงาน ชื่อแวบเราสุ่มหยิบมาได้เป็นไม้ชนิดนี้อันนี้เป็นต้นไอวี่นะครับเรื่องการงานไพ่ยังบอกว่า ได้ไม้ชนิดนี้มาอยู่เนี่ยงานจะค่อนข้างหนักแล้วก็ภาระรับผิดชอบเรื่องการงานถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวส่วนตัวนี้เมื่อไม้ไอวี่เนี่ยมันคือการเลื้อยนะครับแปลว่าอาจจะต้องเดินทางเรื่องการไปทำงานบ่อยๆอยู่กับที่ไม่ค่อยได้แต่มีภาพผู้หญิงถือถ้วยขึ้นมาให้นะครับก็แปลว่าจะมีผู้หญิงให้การช่วยเหลือเรื่องการงานดีเป็นกรณีพิเศษ
อืมค่ะแล้วก็ต่อเนื่องกันต่อเลยนะคะคุณวีรพรประสบรัตนสุข32ปีงานมีอุปสรรคปัญหา
นี่เราเจาะเรื่องงานไปเลยนะครับ4ใบเลย
ค่ะ แล้วยังไงคะงานมีอุปสรรคปัญหาแล้วจะให้เราถามต่อยังไง
เดี๋ยว ก็งานมีปัญหาไงทำยังไงดีหรือมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมเข้าใจคุณวีรพรนะ
คือ อ๋อจะแก้ยังไงจะทำไงดี ค่ะ <laughs> รีบรีบส่งไงเพราะว่าช่วงสุดท้ายของรายการแล้วด้วย
ง่าย นะครับโอเค4ใบนะครับ
ค่ะ สี่ใบเลย
ไม้เดี๋ยวผมขอรวบรวมนิดนึงนะฮะ งานมีอุปสรรคปัญหาเป็นยังไงต่อไปนะครับแนะนำอะไรได้บ้างไหมฟุ๊บ
ค่ะ
ได้เป็นต้นอะไรมา ไพ่ตัวนี้มันก็คือต้นโลแวนหมายถึงการปกป้องคุ้มครองอยู่ดีเราจะดูไพ่ก่อนนะครับตัวนี้มาตัวแรกเลยใบแรกเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
ใบที่2หมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะครับ ใบที่3บ่งบอกถึงผู้ใหญ่เพศชายให้การช่วยเหลือนะครับใบสุดท้ายเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายนะครับคุณวีรพรครับเท่าที่ดูจากไพ่แล้วเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะไพ่บอกถึงเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการปรับทั้งใหม่หมดเลยนะฮะเอาง่ายๆแล้วกันนะครับถ้างานรู้สึกว่ามีปัญหา
อืม ค่ะ
ไพ่บอกว่าควรจะเปลี่ยนแปลงควรจะโยกย้ายงานจะมีผู้ใหญ่เพศชายมาให้การช่วยเหลือนะครับผิวสองสีด้วยคุณวรพรนะฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ นะคะเอาต่อไปค่ะคุณอาภากรรัตนจรัสไพโรจน์26 ปี
รัตนะจรัสโรจน์ครับ
อ๋อ มีภัยมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
มีแถม ไปให้เขาอีกนะฮะ
นะคะ26 ปีงานอยากเปลี่ยนงานนะคะต้องทำอย่างไรดีคะอาจารย์
อยากเปลี่ยนงานนะครับ อยากเปลี่ยนงานทำยังไงดีดูสิเปลี่ยนจะดีขึ้นไหมนะครับคุณอาภากรนะฮะ
เปลี่ยนแล้วมันจะดีหรือเปล่า ค่ะ
สัปดาห์แม่นแท้หลาวแม่นแท้หลาวแปลว่าอะไร
คนใต้หรือเปล่าวะ
แท้หลาวหลาวไม่ใช่ภาคใต้เหรอ
ใช่ไหม
ผมคนใต้เหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจนะ
เออ
เดี๋ยวนะฮะเอาแสดงเขาก็ต้องดูมาจากอาทิตย์ที่แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
แท้ละแท้เหลา ดวงสัปดาห์แม่นแท้เหลาหรือว่าสัปดาห์นี้ของเขาแล้วเขาเป็นอย่างนั้น
ให้ระวังสัปดาห์นี้หรือเปล่านะฮะ
เออ
สองเมื่อกี้เขาถามเรื่องอะไรผมลืมเลยเปลี่ยนงาน
ค่ะ เรื่อง งานเปลี่ยนแล้วจะดีหรือเปล่า
เปลี่ยนงานเป็นยังไงบ้างจำความหมายของต้นไผ่ได้ไหมครับเมื่อกี้ที่เป็นไม้ขรุขระขรุขระหน่อยที่บอกว่าจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีหรือการเริ่มต้นใหม่ๆก็ตัวนี้เลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวผมเปิดดูตัวแรกเครียดครับงานมีปัญหาแน่นอนปัจจุบันนี้ใบที่1ใบที่2สถานการณ์แวดล้อมก็เป็นภาพพระจันทร์อีกอึดอัดเครียดไม่มีความสุขความไม่แน่นอนอันนี้ก็ต้องเราสรุปไปแล้วว่างานปัจจุบันเนี่ยเป็นงานที่ดูแล้วแบบไม่น่าจะเจริญก้าวหน้าไม่โตเท่าไหร่นะครับ
อืม
ใบที่3ได้ไพ่พระสังฆราชมาหมายถึงผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือหรือหมายถึงเรื่องของการศึกษาก็ได้สุดท้ายไพ่5ไม้เท้าอันนี้คงต้องบอกตรงๆนะครับว่า
ค่ะ
เรื่องการเปลี่ยนงานการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะช้ากว่าที่คาดเอาไว้มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะมากทีเดียวผมว่ากรณีนี้ต้องเป็นปีหน้าเลยครับคุณที่ชื่ออะไรแล้วนะอายุ 26 ปีอาภากรนะฮะต้องรอปีหน้าแล้วกันนะครับน่าจะมีโอกาสดีกว่า
อ๋อ ค่ะ คุณอาภากรอาภากร แสดงว่าตอนนี้ยังอย่าเพิ่งไปไหน
เหมือนกับว่า
อยู่ตรงนี้ก่อน
ยังไม่ค่อยดีแต่ยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับรอนิดนึงแล้วกันนะฮะ
ค่ะ นะคะต่อ
เมื่อกี้เห็นมีคำถามมานิดนึงว่า
ใช่เธอบอกว่าไม้อันนี้คือยังไงยังไง
เขาถามว่าไม้มาจากทำมาจากไหนครับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับก็คืออธิบายนิดนึงนะครับไม้ที่ได้มาเนี่ยเป็นไม้ของทางเป็นไม้พื้นเมืองของทางประเทศอังกฤษทั้ง20ชนิดนะครับซึ่งแต่ละอันนี้ก็จะต้องมีไม้แตกต่างกันเลยอย่างเช่นต้นโอ๊กต้นวิลโลเป็นไม้ของชื่อฝรั่งต้นรีดต้นเฮเซลนัทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องนำเข้าจากประเทศอังกฤษทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วที่สำคัญ
ผ่านพิธีการปลุกเสกด้วยนะ
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะร่ำเรียนวิชาอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ยินดีด้วย
ก็ตอนนี้ก็เปิดคอร์สสอนวิชาไพ่ยิปซีอยู่นะครับเผื่อ
ค่ะ
ท่านผู้สูงอายุผู้ใหญ่สนใจ
อืม
ก็ศึกษาได้เพราะว่าบางคนจะต้องสอบถามว่าต้องมีเซนส์ต้องมีลางสังหรณ์อะไรไหมถึงจะต้องเรียนไพ่ไม่จำเป็นครับ
ค่ะ ไม่จำเป็นเพราะว่าการอาจารย์กายก็ยืนยันเหมือนกันว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีเซนส์
ใช่ ถูกต้องครับผม
แต่อาศัยจากการเรียนรู้
ใช่ครับผม
นั่นเองนะคะต่อไปค่ะคุณปทุมวดีปทุมวิทย์ค่ะ 34
แล้วก็คุณปทุมวดีนะครับ ลูกสาวป่วยบ่อยเป็นเพราะอะไรคะเดี๋ยวผมนึกดูให้นะครับคุณปทุมวดีนะครับ
ค่ะ
ลูกสาวป่วยบ่อยเป็นอะไรหรือเปล่า อ่า สี่ใบนะครับแล้วก็ไม้อีกหนึ่งชนิด
ค่ะ
ปึ๊บใบแรก The Lover นะครับใบที่2ได้ไพ่ Hangman คนโดนห้อยหัวมาเลยประเด็น้สำคัญคือตัวนี้ครับ
โอ ค่ะ
ตัวนี้สำคัญที่สุดเลยตัวคนที่กำลังโดนมัดมือมัดแขนอยู่นะครับซึ่งเปรียบเสมือนกับว่าลูกสาวเนี่ยหรือแม้กระทั่งคุณปทุมวดีเองไปติดสินบนอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะการที่เราโดนมัดไว้เหมือนกับว่าเราติดอะไรบางอย่างอยู่ไงฮะ
ค่ะ
แล้วไพ่เนี่ยก็แทนถึงว่าตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นลักษณะของข้อสัญญาหรือคำสัญญาหรือคำสาบานอะไรบางอย่างโดยซ้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับลองนึกดูนะครับว่ามีไปบนอะไรเกี่ยวกับเรื่องใครไว้หรือเปล่า
ค่ะ
เข้าใจว่ามีแน่นอนต้องระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษเลยนะฮะ
แล้วถ้าสมมติว่าเขาจำไม่ได้ว่าเขาไปบนบานศาลกล่าวอะไรเงี้ยมันจะมีวิธียังไงไหมอาจารย์
ถ้าจำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ต้องหาโอกาสไปถวายสังฆทานเลยต้องประกอบด้วยของ3สิ่งนะครับจำไว้นะครับถ้าเกิดจำไม่ได้โทรเข้ามาในรายการทีแล้วกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ให้มีครบพระ3อย่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธรูป1องค์นะครับพระธรรมแทนอะไรนะแทนของอะไรพระธรรม
ค่ะ พระธรรม หนังสือป่ะ
หนังสือสวดมนต์นะครับหนังสือกับเรื่องธรรมะก็ได้แล้วก็พระสงฆ์คือผ้าไตรจีวรนำของ 3สิ่งเนี่ยครับไปถวายเป็นสังฆทานที่วัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อุทิศบุญไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ให้เราเคยติดสินบนเคยอะไรไว้ขอให้ลูกสาวเราหายจากการป่วยนะครับเชื่อว่าอาการดีขึ้นทันทีทันใดเลยครับลองไปทำดูนะฮะ
อืม ค่ะ ย้ำอีกทีแล้วกันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธก็คือพระพุทธรูป
พระพุทธก็คือพระพุทธรูปนะครับพระธรรมก็คือหนังสือสวดมนต์
นะคะ หนังสือสวดมนต์
พระสงฆ์ก็คือผ้าไตรจีวร1 ชุดนะฮะ3อย่างไปถวายเลย
จีวรโอเค ค่ะนะคะอาจารย์กายคะ
ขา
แบบนี้ถ้าดูส่วนตัวกับอาจารย์กายจะคิดราคาเท่าดาราไหมคะ
ดูส่วนตัว <laughs> ดาราหรือคนทั่วไปนะครับผมก็คิดราคาเดียวกันนะครับ
ค่ะ คิดราคาเดียวกัน
ก็คือเราบอกราคาได้ไหมครับเนี่ย
บอกได้ค่ะอาจารย์
ก็คือ500 บาทนะครับผมดูไปจนถึงดูเต็มชุดนะครับชุดใหญ่เลยนะฮะ
คือ เอางี้ดีกว่าสำหรับเอ็มเนี่ยเอ็มเป็นคนที่ชื่นชอบการดูดวงเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วคือ500เนี่ยสำหรับหมอดูที่มีโปรไฟล์ดีออกทีวีบ่อยมีเครื่องการันตีเนี่ยส่วนใหญ่ราคาเนี้ยไม่มีแล้ว
ครับผม เราถือคติว่าเราอยากจะดูให้ทุกๆคนเท่าๆกัน
นะคะ ค่ะ
แล้วก็ ราคานี้เชื่อว่าหลายคนท่านก็ยังรับได้นะครับก็เลยตั้งราคานี้เป็นหลักไว้
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นราคาถ้าเทียบกับหมอดูท่านอื่นนี่ก็คือถูกมากนะคะอาจารย์ขาขออีกนิดนึงแล้วกันส่งท้ายเขาอุตส่าห์โทรมา
ครับผม ได้ผมอยากดูให้จนครบนะครับ
คุณเฮียงแซ่ซี 75 นะคะ
นะผมเช็คเลยก็ได้นะฮะ
สุขภาพโชคลาภค่ะ
สุขภาพโชคลาภนะครับคุณเฮียงอายุ75ปีแต่รายการเราผู้ใหญ่ดูเยอะจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะเป็นรุ่นนี้เพราะว่าอาจจะอยู่บ้านกัน
คุณเฮียงฟังนะครับตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้าง สุขภาพคุณเฮียงใบแรกได้ไพ่ The World ครับคุณเฮียงครับ หนังเหนียวตายยากอายุยืนแน่นอน <laughs> ได้ไพ่ The World มาเลยคือสุขภาพโดยภาพรวมมันยังแข็งแรงดีถ้ามีป่วยตรงไหนอยู่นะครับจะหายครับจะอาการค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ความรักใช่ไหมไม่ใช่โชคลาภ
โชคลาภค่ะ 75แล้วโชคลาภเป็นไง
โอ้โห ไพ่หนึ่งเหรียญเลยครับเงินที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าอย่างเงี้ยนะครับแปลว่ามีเงินก้อนใหญ่รออยู่
ค่ะ
มีโอกาสมีโชคลาภเช่นเดียวกันนะครับก็1และ16คุณเฮียงก็ตั้งสมาธิให้ดีเลยนะครับมีลุ้นเหมือนกัน
นะคะยังไงคุณเฮียงก็อย่าลืมลูกเอ็มกับลูกกายด้วยนะคะ
ครับผมส่วนอีกท่านนะครับคุณยายอัมพรเอ้ยคุณตาอัมพร
ค่ะ คุณตาหรือคุณยายเอาผู้ชาย
คุณผู้ชายครับผม
ค่ะ
มีโชคลาภหรือเปล่านะครับเราดูให้นะครับ
ค่ะคุณตาอัมพรนะคะ
นี่เราจะเปิด3ใบแล้วกันนะครับถ้าเป็นเรื่องโชคลาภจะเน้นชัดเจนกว่าราชาถือดาบอันนี้เป็นดาบนี่คือประสบการณ์เยอะคือเสียมาเยอะ5ถ้วยนะครับผิดหวังอยู่สงสัยจะยังครับช่วงนี้อาจจะยังไม่มีเรื่องของลาภลอยเท่าไหร่นะครับคุณตามพรนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ให้ก็อยู่ ดูแลลูกหลานไปก่อนระยะนี้อาจจะถ้าเกิดเล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในระยะนี้เกี่ยวเรื่องของหวยเรื่องของลาภลอยเนี่ยอาจจะเล่นแบบน้อยๆนะครับมันจะมีโอกาสได้เพราะบางคนถ้าดวงลาภลอยไม่มีเนี่ยซื้อเยอะก็ไม่ถูกแต่ถ้าเกิดซื้อน้อยๆแบบไม่ตั้งใจซื้อมันจะถูกครับมันจะได้
อืม ค่ะ อ๋อ 5 บาท 10 บาทอะไรอย่างนี้
เราแก้เคล็ดเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะแต่จริงๆรายการเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้เสี่ยงหวยเล่นหวยกันอย่างนี้นะ
แต่เห็นพิธีกรก็นั่งคำนวณเลขทุกวันเลยไม่ใช่เหรอฮะ
นะคะ อันนี้แอบเมาดิฉันนะคะ
<laughs>
ก่อนจบรายการในวันนี้นะคะอาจารย์ผ่านพ้นไปอย่าง1 ชั่วโมงเต็มๆแล้วเริ่มจะเกินเวลาแล้วก็ต้องให้อาจารย์กายเนี่ยทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการคนที่อยากจะดูดวงเป็นส่วนตัวกับอาจารย์ต้องทำไงบ้าง
ครับผม ครับ ก็ไม่ยากครับก็สำหรับผมก็คือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับ085333นะครับ5980นะครับเผื่อท่านสนใจอยากจะดูแบบเป็นชุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถเช็คดวงชะตากับผมได้นะครับแต่รบกวนนะครับโทรมานัดหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้คิวยาวจริงๆพอดีผมดูส่วนตัวอยู่แล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะหรือว่าต่างประเทศก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่า
ครับผม ดูทางโทรศัพท์ได้ครับผมเรา
โทรศัพท์ได้สมัยนี้
ใช้คุยกันได้เลยนะครับทางโทรศัพท์ผมก็จะเป็นคนเปิดไพ่ให้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมที่โทรเข้ามานะครับก็เลือกตัวเลขเอาก็ได้
อืม ใช่ค่ะเรื่องของภาษาก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าอาจารย์กายของเราเชี่ยวชาญเรื่องภาษาด้วย
ภาษาอังกฤษได้นะครับภาษาจีนไม่ไหวนะฮะ
นะภาษาอังกฤษ นะคะส่วนภาษาจีนก็โทรเข้าที่ของเราแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะมีล่ามให้อาจารย์นะคะย้ำอีกทีนะคะที่
โอเคได้ครับผม
0853335980
นะครับ
นะคะฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะเหมือนลอตเตอรี่นะคะ 0853335980 นะคะ
แล้วอาทิตย์หน้าต้องรอติดตามนะครับเพราะว่าเราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาคุ้มครองภัยพิบัติเราจะไปไหว้ที่ไหนน่าสนใจมาก
ใช่แล้วค่ะก็พบเจออาจารย์กายได้เป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์วันนี้เราสองคนก็ต้องไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ